ชุดพี่ควานไม่พอแล้วแม่ สภาพดูดิ แต่ละคนขัดหน้าขัดหลังขัดคอขัดแขน
เจ้าสุดและแรงสุดเจ้าสุดได้สุดนะ
โอ้คนสวย
ขึ้นยาก
ไหนอย่าง
โอ้คนสวย
โอ้นี่ขายแล้วเลยย่าไม่
ตำแฮม <laughs> ได้แค่นี้แหละพ่อ ได้แค่นี้แหละพ่อเอ้ย
ติดที่สูง
เออติดที่ปุ่ม จะคลอดเมื่อไหร่นะพี่เต้า เราได้ขี่คอ รู้สึกได้ว่าเนื้ออุ่นเป็นช้างที่น่ารักเลยอ่ะ โดยนิสัยเขาอ่ะแล้วก็ฉลาดมากนะคะ เหมือนตอนที่มีหนัง india ปอปอจะบอกเลยว่าดูพี่ควานฝังหมวกไว้บนเนื้ออุ่น <laughs> เนื้ออุ่นใส่หมวกหนึ่ง <laughs> ตอนที่มีหนัง india ปอปอก็การันตีได้ว่าเนื้ออุ่นนี่แหละเป็นเชือกที่ฝึกได้นะคะ เวลามี acting ต่างๆ
เอ้
ก็ฝึกได้
ย
พี่ข้างสวัสดีค่ะ พี่ควานฉันยิ้มหวานทุกคนนะจ๊ะมิสแกรนด์ลำปางทั้งนั้นละจ้ะฉันบอกเลย
ไปล้างไปล้าง
โอ้ยลูกสาวใครเนี่ยลูกสาวใครเนี่ยไม่มัดจุกสามจุกแล้ววันนี้ วันนี้วัดสองจุกเหรอคะ วันนี้วัดสองจุกพอ
เราบวมบวมบวมกิ้งมาละ
โอ้บวมมาแล้วสวัสดีคะ
ตุชตุชตุช่ตุชตุชตุช
โอ้แสนล้านลูก
เป็นหล่นมาหาแสนล้าน
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
โอ้แสนล้านลูก
นั่นแหละทงไง
ลูก
ของเก่าก็
มันเคี้ยวจังเลยค่ะ แล้วคุณพ่อไปไหนคะคนนี้คุณพ่อไปไหนคะ คุณพ่อไปไหนคะวันนี้
ทุกคนยังนะ
อ๋อนี่ไงคุณพ่ออยู่นี่ <laughs> คุณพ่ออยู่นี่ <laughs> สอนไปรับไปเลยเนาะเออบัทุกต้องนะ อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวเรียนทางไหลนะพี่
เคนบอกว่าชินแล้ว โอ้วันนี้ไม่เมยมีสองจุกนะทุกคน วันนี้ไม่มัดสาม ลดไปหนึ่งจุกนะคะ
นี่สูงไปไหมจับนักโตอยู่เนาะ
นอ
โอ้มันยืนที่สูงด้วยตัว
โอ้แตะยืนอยู่บนเนิน แม่ฉันก็นึกว่าสูงกว่ากันขนาดนั้น
สูงยังนักได้ท่านี้เนาะ
แต่นางขายาวมากเลยนะ
ไปเด็กๆไป
เออ <laughs>
ไปเขาเดินตัวเลยปวดปัน
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเมยผมยาวกว่านี่
ไม่มันสายทุนมันเอามาทุนเนาะ
ไปเขาเดินตัวละออนเลยปวดปันไป
ไป เมยเมยใส่ตุน โอ้ยเนื้ออุ่นคนสวย ทุกคนถ้าพี่เต้าอะชอบออกสื่ออะดังไปแล้ว เพราะว่าลูกสาวเขาอะน่ารักมากแต่พี่เต้าอะไม่ชอบออกสื่อ ไม่ทำโซเชียลอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่สนโลก <laughs> ไม่งั้นอะดังไปแล้วคนนี้คนนี้สวยมาก คนนี้สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะอุ้ยทำเสียงคลือคลือเลยเหรอลูกเหรอจำกันได้อยู่ไหมเนี่ยเฮ้อเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะเดี๋ยวนี้นะเฮ้อ
เอา ก้มหัวลง ลงตามดิ
ไปแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอเอาไป
นั่นแหละ ได้ลงอ่ะอดตามมา
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวตามดีๆ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ตกลงจะให้พ่อขี่ไหมนี่
หายากอย่างเดียวอะ
เอาหายาอย่างเดียว
ตามแอม
เอาเนี่ยกันเอาเนี่ยกัน
เอาตามแฮมตามแฮม
ได้แค่นี้เหรอ
ตามแฮม <laughs> ได้แค่นี้แหละพ่อได้แค่นี้แหละพ่อเอ้ย
ติดที่เสีย
เออติดที่ปุ่ม จะคลอดเมื่อไหร่นะพี่เต้า
น่าจะไม่ปลายปีก็ต้นเดือนหน้าเลยอะ
ว้าย
อยู่ช่วงเนี้ย
ตื่นเต้น
ธันวามกราเนี่ย
18 ถึง 22 เดือนเนาะจะ18หรือจะ22
ตอนนี้มัน 16แล้วนะ
ส่วนใหญ่เขาเกิดหน้าหนาวกันใช่ไหม
เออ
โอ้เธอบอกเราไว้ไหนอะ
<laughs>
ข้างผมอยู่
หมกจะตกละ
มันเชื่อจังเลยค่ะมันเชื่อจังเลยค่ะเนี่ยคนสวยนี่
คุณ
อุ้ยเพื่อนรักอุ้ยเธอดูเขาทักกันนะ
โอ้ยยากเลยนะ
ดูเขาทักกันนะ โอ้แล้วเธอตุนย่าไปไหนอะเธอ <laughs> นางสาวตุนย่า
มาทำไมเธอ ฮะ
โอ้คนสวย
ขึ้นยาก
มาอย่าง
โอ้คนสวย
โอ้นี่ขายเลยย่าไม่คุณ
โอ้ มันเขี้ยวจังเลย
ไปไปพอแล้วเร็ว
คนสวยเนี่ย
ไป
ไปกันไปกันไปอาบน้ำกันเร็วมาเขาลงอาบน้ำไหมคะเขาลงอาบน้ำแต่ว่าไม่แสดงใช่ไหม
ตามมา ไปจะกินใช่ไหม
อ๋อแสดงอยู่
มาเดินแถวแล้วก็มา
อ๋อเดินแถวแล้วก็มามัดเฉยๆ
ไปจับไป
โอ้ทำไมคนสวยแบบนี้ ทำไมเธอเป็นคนสวยที่เขาด้วยมีเหนียงด้วย
ตามมา
เธอมีเหนียงด้วยไปกันเร็วมา
ไปหน่อยจิ๋ว
มามารีมามาเร็วมาเร็ว มา มาเร็ว มากันเร็ว ไป ไปกันไปกัน เอาแล้วพี่ตั้มไม่เอาลูกสาวมาแล้วลูกสาวพี่ตั้มไปไหนอะ
รับ
อ๋อนู่นไงคนสวยเขาใส่โบชมพูมาสมศรีไปลูกไปเร็ว
ไอ้อ่ะตัวน้อยนะ
มา เอาวางทำไมอะลูก
น้าไม่พูด
จะพักกินตรงนี้เหรอ
หือ
เอา <laughs> ว้ายนางห่วงว่า
แย่งแย่ง
ห่วงของว่า
วางล่อวางล่อ
วางล่อ
ล่อ
วางล่อแล้วพออารีนาจะจับคว้าหนีเออ อุ้ยนี่เธอดอกกาสะลองสวยมาก กาสะลองอันใหญ่
ช้างกินนะ
จริงเหรอ
จริง ตัวจิ๋วเนี่ยแบบนี้นะ
ไปอ่ะดูเลย
ว่าลงเวลาลงน้ำแล้วเนาะ
กวดกวดกวด
หู
ใจมัน
แต่มันหอมมากเลยนะเธอ มันหอมมากเลยนะเธอนะคะ
เอาเด้อเอาเสื้อผ้ากันเด้อเอาเด้อ มีใจเด้อล่ะนะ
เนี่ย
เอ็นดู
เอาด้านหน้ามาด้วย
แบบหน้าเนี่ย
โอ้
ด้านหน้าของศูนย์นะนี่
ด้านหน้าด้านหน้าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
แกะวันให้มันอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรเขาประชุมกันแล้วบอกว่าถ้าขาดก็ใส่มาเลย
เออ จริงเหรอ
จริงจริงๆเลย
ก็มันขาดแล้วมันไม่มีแล้วว่าทำไงอะ
มันไม่มีแล้ว
ใส่มาเลยเพราะว่าขาดก็ใส่มาเลย
ชุดพี่ควานไม่พอแล้วแม่สภาพดูดิแต่ละคนขาดหน้าขาดหลังขาดคอขาดแขน
เจ้าสุดและแรงสุดเจ้าสุดได้สุดนะ
มันเปียกอะเนาะ
นี่ไปจอนมันมีตังค์มันเนี่ย
เปียกแล้วก็ซักก็ไม่แห้งแม่เอ้ย
ก็ปีหนึ่งใส่ทุกวัน
โอ้ปีนึงใส่ทุกวัน
แต่ได้ชุดเดียวไง
เอ็นดูอ่ะ
ใส่ทุกวันแต่ได้ชุดเดียวต่อปีอ่ะ
โอ้
นี่ก็สุดจอนได้ดีอยู่นั่นน่ะ
มาดูมาดู
เอ็นดู
นี่มันนุ่ม
ชุดพี่ควานฉันน่าเอ็นดูเหลือเกิน
ชุดหมอจะได้หน่อยนี่เนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมปอ
พี่ปั๊มผู้เป็นพยานตอนสมศรีเข้าป่าใช่
ปวดใช่ไหม พอปีหนึ่งแจกหนึ่งชุดแต่ใส่ทุกวัน
ใช่ ใส่ทุกวันไม่พอนะเวลามีงานเวลามีคณะก็ใส่ชุดใหม่ๆเด้อใส่ชุดใหม่ๆเด้อชุดไหนอะ <laughs> ชุดไหน
แจกนี่มันไม่หวังมันนี่กับปะ
สมศรีก็คือโดดเด่นสุดนะคะดูส่วนของโบก็คือรถ กระตุยไปไหนแล้วเนี่ยเอากระตุยอยู่ข้างหลัง นี่เด็กๆพกขนมมากินกลางทางนะคะมาลีก็คือทยอยกินเรื่อยๆมีการเอาวางล่อเพื่อนนิดนึงแล้วก็ มาให้กินนะคะ โอ้ขับเร็วแตะ แก๊งสาวสวย ตามมาด้วยเต้าแสนชัยตัวน้อย สาวๆน้ำหน้าแสนชัยตามหลัง แสนชัยจะโค้งไม่โค้งครับ ไม่โค้งครับผมแค่ตัวใหญ่เฉยๆแต่ผมยังเล็กอยู่ ใหญ่แต่ตัวลูกหนู
ขับรถห้าวหรือเปล่า
ชุดพี่ควานเปื่อยจะเปื่อยจริงแม่เปื่อยแบบน่าเอ็นดูมาก เปื่อยแบบน่าเอ็นดูเพราะว่า มีอยู่ชุดเดียวนะคะเขาแจกชุดเดียวแล้วก็ต้องใส่ทุกวันนะแม่มันก็เปื่อยแหละนะคะ ว้ายฉันทำไมตัวฉันมีแต่หญ้าวะเดี๋ยวก่อน
แม่ลำเพยอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
แม่ลำเพยอยู่ไหน แม่ลำเพยมาหรือยัง
โอ้แอนกี้กำลังดูแลแขกอยู่นะคะ
ปะป้านถามหาแม่ลำเพยด้วยอยู่ไหน
อะไรหรอ ถามแม่ลำเพยเหรออ๋อแม่ลำเพยมายังเร็วๆพี่ปักมาแล้ว <laughs> พี่ปักมาแล้วแม่ลำเพยมายังนะคะ <laughs> เมื่อเช้าเห็นแชร์คลิปพี่ปาร์คลงกลุ่มแต่เช้าเลยนะคะ แจกความฉดไฉเหรอแม่ <laughs> เขารักของเขาอะเนาะ <laughs> ความฮักความหยั่งนะคะ นี่แก๊งเด็กๆมาแล้ว แก๊งเด็กๆมาแล้ว โอ้วันนี้นักเรียนจากโรงเรียนอะไรเนี่ย พี่ปาคุงมาจ้าแม่ลำเพยเอาล่ะมีหลายๆคนไปแท็กแม่ลำเพยมาละ <laughs> แท็กมาแม่แท็กมานะคะ แม่ลำเพยจะไปไหนเสีย คุณพาร์คมาแล้วนะคะ วานาลีคนสวยโอ้โห ช้างโดน spoil แหละพี่เตี่ยม spoil ไว้เยอะนะคะ พอจะมีคนดูแลแทนก็คือต้องเข้าไปฝึกอย่างหนัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ กับกิจกรรมช้างอาบน้ำค่ะ ตอนนี้นักเรียนช้างของเรามากันครบแล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าไหนที่สนใจอยากป้อนอาหารช้างด้านขวามือนะคะ เรามีอาหารช้างจำหน่ายด้วยตะกร้าละ 50 บาทค่ะ อยากถ่ายรูปกับช้างไม่ต้องกลัวนะคะ ยืน
Thank you very much.
ลงไปยืนชี้ติดขอบรั้วข้างล่าง เลยนะคะยืนข้างๆงวงช้างกอดงวงช้างถ่ายรูปได้นะคะ
Oh, very much. It's fantastic. Yeah. <laughs> Thank you so much.
FC เหรอ FC บอกว่า
ใช่เขาบอกเขาอยู่อเมริกาเขาดูตลอดเลยนะฉันดูเธอด้วยเขาบอก
นี่ชื่อป้าอะไรนะ
ฉันพูดไทยตลอดเลยนะ
ป้าคาเรนเหรอ
ใช่ไหมอะต้องถามมุกกี้ ฉันจำได้แต่ป้าลำไยคนเดียวอะ คนอื่นจำไม่ได้ เขาบอกว่าทุกที่ฉันจะดูเธออยู่ที่อเมริกาที่บ้านฉันนะอะไรเงี้ยแต่วันนี้ฉันมาอยู่ที่นี่อ๋อ fantastic ค่ะเลิศเลิศ
นี่พี่โจ้ไม่มา
โอ้วันนี้พี่โจไม่มาวันนี้แก๊งใหญ่ๆเหลือว่านาลีแค่นี้เหรอ ขอดก็ไม่มาเออไม่ใช่ลูกข่างก็ไม่มา ตุลานี้ต้องเห็นลำเพยขี่วนาลีเล่นน้ำได้หรือเปล่าแม่ พี่ปาร์คอ๋อรับได้ดินี่ไงเขามีเชือกรัดอกอยู่ เผื่อแม่ลำเพยเขาจะมาขี่ลงน้ำเดือนตุลา <laughs> รับแขกได้แล้ว
ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาช้างอาบน้ำแล้วนะคะ
แต่งหน้า
เด็กๆอยากถ่ายรูปกับพี่ช้างเชิญเลยนะคะ
<laughs> ทำไมป้าทำหน้าอย่างนั้น
ลงมายืนชิดติดขอบรั้วข้างล่างเลยนะคะยืนข้างๆงวงช้างกอดงวงช้างถ่ายรูปนะคะ
เด็กๆจากโรงเรียนอะไรวะ ปอปอพี่เต้ามา
อยากลองสัมผัสลองจับว่างวงช้างมีลักษณะเป็นยังไง
ใช่พี่เต้ามา
ลองมาจับมาสัมผัสกันได้เลย
กำลังจะถามถึงลูกข่างพอดีเลยค่ะแอดอ๋อ
เฮ้ย
ค่ะ
ลูกข่าง
ดูหมาเดินบนน้ำ
สำหรับกิจกรรมช้างอาบน้ำแบบนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมนะคะ
ลูกข่างวันนี้หยุดค่ะว้ายดูซิทำไมคนนี้ลงอาบน้ำก่อนเพื่อนเลย
ที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมจอยกับน้องช้างได้ด้วยนะคะ
เฮ้อลูก
เรามีโปรแกรมอาบน้ำกับช้างขึ้นขี่คอช้าง
พี่ม่วนมาก พี่แวนเป็นไงบ้างคะยังเจ็บอยู่ไหมนะ
ลงอ่างอาบน้ำร้อนๆ
เจ็บ
วาย
กับพี่ควานเลยนะคะ
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกที่หนึ่ง
ว้ายอุ้ยมันบวมมากเลย
ใช่
เราต้องทำยังไงอะ
ไปหาหมอหมอนัดที่16อีกทีหนึ่ง
วาย อันตราย
นี่แหละต้องให้คุณแสนอาบคนเดียวก่อน
มันเป็นเพราะอะไรอะฝีพี่ถามหมอไหม
แกว่ามันโดนน้ำโดนอะไรแล้วก็นี่เราไปเกามัน
อ๋อมันก็จะติดเชื้อข้างในใช่ไหม
ครับเป็นแผลครับติดเชื้อครับ ครับ
เจอแน่ตุลาวนาลีกับแม่ลำเพยเออจัดไปค่ะ
มาไผ่นะยุบปลายสันเทียนปะนะ
มาลุงแก้ว
เออทำไมเลิศอ่ะ
ไปเผาเจ้ามัน
น่าฮักดี
มาเพ่มาเพ่ไปญี่ปุ่น
<laughs>
เพ่อะ
พี่จะขัดหลังหรือเปล่า
ลงมา ไปญี่ปุ่นอ่ะ
พี่จะขัดหลังกับหินหรือเปล่า
ไปชิมหญ้าหน่อยสิ
ทุกคนช่วงนี้พี่แวนเจ็บขานะคะพี่แวนเป็นฝีก็จะไม่ได้ลงอาบน้ำกับน้องนะคะก็จะปล่อยลูกชายลงไปเล่นน้ำอย่างอิสรภาพนะคะ <laughs> ความอิสรภาพก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วพี่แวนก็มีแฝว่ะเธอ
แล้ว
<laughs> ฝีที่กำลังขึ้นอีกอันนึงแล้วว่าบวมมาก น่าเอ็นดู
ข้างเดียวกับห้างกันหรือข้าง
แขมข้างหนึ่ง
คนข้างค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้อยู่ข้างบนนี่ดู
มันเกิดจากอย่างขนคุดกะหรือจะได้
ก็น่า
เนี่ยเขาขี่จ้างขี่อย่างขนมันแตงมันคัน
มันน่าจะเนาะแล้วก็มันอาจจะแบบเสียดสีแมงเมืองอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเธอมันน่าจะหลายอย่าง
ครับ ครับ แล้วเขาลงน้ำตัวหนึ่ง
วันนี้พี่ปาร์คปังอะไรคะ น่าจะเป็นคิตตี้นะเมื่อกี้เท่าที่ดู <laughs> วันไหนมาปางกาลีก็จะหน้าตึงแต่เมื่อกี้ก็คือยิ้มอยู่
โศกมาโศกมาทำขึ้นบน
อึ่งไข่เห็นไหมแม่มันเลิศไหมดูพุงสิโอ้โห
มาโศกลงมาแพ้มาแพ้
คมแสนแบบเพลินเวอร์ปางอเวจี <laughs> มีปางกาลีกับปางคิตตี้แม่นะคะ
ไปงัดหินนี่ฮะเนาะ มาเพ่เร็วเร็ว มาเนี่ย
คมแสนมานี่ลูก
เร็ว
มานี่เร็ว
AI ไปที่ประจำ
ไม่มาแล้วแหละพ่อไม่ได้ยินแล้วหูดับแล้วนั่นน่ะ <laughs> หูดับแล้ว <laughs> คมแสนมานี่เร็วซกเร็ว
เฮ้ยเร็ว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  มาเพ่
โห ย่านี่จะได้
ผมจะไปปุ้นแล้วนะ
สนุกสุดในสามโลกแม่ตั้งแต่พ่อไม่ได้ลงน้ำด้วยเนี่ยมันเพลินดูสิเรียกก็ไม่มาทำไมล่ะ <laughs> มาไหนก็ได้นะคะมาไหนก็ได้นะคะ
ค่ะช่วงนี้ท่านไหนที่สนใจอยากถ่ายรูปช้างอาบน้ำด้วยได้นะคะใต้ต้นไม้ด้านล่างซ้ายมือของเรานะคะที่สามารถเลือกต้นไม้ทานได้เลยตามอัธยาศัยเลยนะคะสำหรับน้องๆที่
<laughs> มันเพลิดมันเพลิน <laughs> พี่หว่างเริ่มช่วย
รบกวนผู้ปกครองดูแลด้วยเนื่องจากว่าควานค่อนข้างนิ่งค่ะ
พี่เตี่ยมก็มาพี่เตี่ยมสวัสดีค่ะพี่หว่างสวัสดีค่ะ นี่พี่เตี่ยมยังต้องมาคุมอยู่ดูลูกสาว
เรียนน้องๆไหนตกลงน้ำรบกวนดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าแกจะเกษียณแล้วว่าแกยังดูหนุ่มอยู่เลย อาจจะเป็นเพราะแกตัวเล็ก
ในขณะที่ช้างอาบน้ำนะคะน้องพี่ก็จะสังเกตเห็นว่าช้างจะใช้งวงนะคะ
โอ้ ผมแสนดำน้ำเก่งเวอร์ใครอยากลงไปทัวร์บาดาลนะคะก็เดี๋ยวรอให้น้องรับแขกได้นะคะ
สูบน้ำขึ้นพ่นตามลำตัวค่ะส่วนพี่ควานเขาจะทำความสะอาดให้กับช้างโดยการขัดถูตามส่วนต่างๆนะคะ
ก็ค่อยมานะคะ มีเซเว่นริมน้ำด้วยใช่แม่เซเว่นริมน้ำตรงนั้นนะคะเพลินๆ
เพื่อจะชำระสิ่งสกปรกออกจาก ผิวหนังของช้างค่ะแล้วก็เป็นการตรวจเช็คสภาพผิวหนังของน้องช้างของตัวเองด้วยนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่ช้างอยู่ในป่าค่ะ
แอดกี้เชียร์ใหญ่ แอดกี้ช่วยเรียกช้างด้วยคำว่าไปเลยไปเลยนะคะ
เวลาที่ช้างรู้สึกคันนะคะช้างเขาก็จะใช้ลำตัวถูกับต้นไม้หรือว่าโขดหินค่ะซึ่งบางครั้งอาจจะถูแรงเกินไปนะคะ
คมแสนพูดในใจว่าอิสรภาพนะคะ
ทำให้เกิดบาดแผลบนผิวหนังของช้างได้ค่ะดังนั้นเวลาที่ควานอาบน้ำให้กับช้างเราก็พบว่า
ตลกแม่
มีบาดแผลบนผิวหนังของช้างนะคะ พี่ควานก็จะรีบพาน้องช้างไปทำกิจวัตรแรก
แม่ลำเพ ยพี่ปาร์คสามารถขี่ลงน้ำได้แล้วนะแม่มาเร็วๆเดือนตุลานะคะ
ที่ร่างกาย
ปาร์คอยู่ไหนแม่ลำเพยมาแล้วเธอสู้